ล
ไปยังบุ
เฮลเฮล
ถือกล่องบ่ทัน
บ่ทันข่อยติบ่เนี่ย
บ่ทัน
โอ้ยก็จะสะโพดไรถอยเข็ม
มาฉุน โอ้ยเนี่ยโอ้ยแมงเป่าอยู่ ลุงนี่เห็นลุงนิกบ่
บ่เด้ พี่บ้านสวัสดีครับ ยังคือมีน้ำแดง
สิไปหาอั่งเปาก็ไปบ่ฮอด
โอ้ยมันคนหลาย จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันก็ บ่มีแนวถ่ายแล้วมันคน ก็ สุกซุ่ม
ตีหิ้งไม้มาเหรอลูก แม่นมันแล้วแต่ไผสิ
เอา
ผู้ใดเห็นสาดไงเนี่ย น้องช้างน้องช้าง น้องช้างยังไม่เก็บสาดกับไม่สุดเลยนะ
นี่เขาเจ้ามากินข้าวปุ้นครับ อู้เหลือบักหลายเลย เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันได้มีไผมากิน อะไรก่อนแม่ อะไรก่อนแม่
แม่นว่าเหลืออันยกออกมาที่หลังนะหมอนี่นะ
อ๋อให้ FC
จะแยกไว้
ลูกหยังก็บอกมือน่ะ
แซ่บเนี่ย ไก่ทอดกินได้เอาคืออยู่ในกรงแม่ เขาขังไว้ติ
คอนโดเจ้าของเนาะ
มาท่านในหอดเช้าบ่ทันมีประกันเด้อบ่มีเวลาบ่แม่นเวลาราชการ
เขาหมูแดงกับโอเลี้ยง
ท่านไหนมี ท่านมีผู้ใดประกันโตเด้อ น้ำยาป่านะครับอร่อยมากเพราะว่าดมจากกลิ่นก็คงรู้ว่าอร่อย
เอ็มแม่
ถ้ายังเนี่ย
ท้ายการเก็บของของน้อง
<laughs>
เออ
มื้อใดแบบว่ามื้อมีดีกรีเนี่ยมื้อนั้นก็คือซั่น
บ่มีจักมือมือบ่มีก็คือเก่า มีก็คือเก่าบ่มีก็คือเก่านี่มื้อนี้บ่มีนี่ก็คือเก่านี่ มันเก็บคือมันสะจังใดมันเป็นจังใด
มึงมายืนเฉียวเขาตินี่
เขียวตัวเนาะมันดึกแล้วแม่
เอาปกติซุมื้อก็บ่เดือกติ
บ่เดี๋ยวไปมื้อเที่ยงคืน
มื้อนี้ไกลเด้ลูก80 อันนี้เอาละอันนี้กูกับสิมาเร่งคือกัน กูกับสิเร่งอันทางนี้คือกัน
หนูกันมาหอดบ้านนี่เฮ็ดหยังตัวถอดไฟแล้วตัวให้ฉันมีไฟสำรอง
เร่งอีหยัง
เร่งตวงเบิงเอื่อยกูสะข้าก็คักซุ้มนั่นอีก
ไม่ต้องเข้าใจเด้ดาราเด้
มาด่าละเอียง
เป็นหมอลำใหญ่
มาล้ำใหญ่ตัวเนอตัวใหญ่
หมายถึงว่าหมอลำผู้ใหญ่
แบบว่าฉัน
ตัวใหญ่หนัก
บ่ใหญ่ซำยังเผาดอก
เฮ็ดหยังก็ได้นะแม่ให้เฮ็ดหยังก็ได้
วะ ก็สิหนักอยู่ดอก อันนั้นเอาไปใส่นั่น
อันนี้ก็ขึ้นทั้งรถตัวหญิง
ไปฝากคนทางบ้านตัว
รถใด
รถเบนซ์เฮา
โอ้ยหาแต่แนว
ผู้ใดมาฝากก็หลายเถอะ
อีหละหาแต่แนวขนขึ้นรถกูอีกแล้วแม่
แต่ว่าจังซี่ล่ะสูยังฉันรู้สึกผิดนี่ล่ะ
ผิดแน่ยาย
เพราะมันหนักเลยสูมันอยากบอก
ว่าแม่มันข้างหลังมันกับ มัน
อันนี้อย่าเข้าใจผิด
ยายต้องเข้าใจว่า
อันนี้คือแฟนคลับเพิ่นเอามาให้เพิ่นจะเอาเมียบ้าน
ฉันสัญญาเลย
เมีย
ยายต้อง
ว่าหอดเครื่องทาง
บ้านบ่ได้กิน
ยายเจ้าต้องเข้า
อย่าเพิ่งเดี๋ยวมาในคลิปเด้อ
บ
บ่แม่น
่ ยายต้องเข้าใจว่ารถฉันมันเป็นรถระดับหรูแม่ยายมันสิมาแก่ของ พวกนี้บ่ได้
บ่แม่นทงหน้าบ่
มันว่าเป็นรถปิกอัพเจ้าดิเพราะสิจะแก่ละครั้งแก่ของได้
รถระดับเสียเนาะใช่ไหม
ระดับเสียเจ้าสิมา
แกของห้างเนาะ
<laughs> แก่ยังเกาะ
แกของห้าง
มึงว่าเอื้อยกูเป็นของห้างติ
เอาก็สิลังเบียร์ก็สิลังเปล่าก็สิของห้างก็เก็บไปซะแต่อิหยัง
เอาจาก อยู่รถไปรอ
ขายได้จักบาท
เปิดมึงดูบักละ
รถเลยรถ
มันขายได้ละ7 บาทตัว
ถ้าเปิดมึงดูยังไงจะกล่าวว่าลัง
ไป มึงไปรอกับมันเลยอยู่รถ นั่นไงอีดังอยู่นั่นไง แม่ไม่มาวันนี้น่ะ
ของไอ้สมเตะ ตัก กันเสียบใส่กันแล้วกันนั่นน่ะ
ว่าไม่รู้จัก
กันเอียง ตั้งใจฟังเด้อ
ไอ้ฮักผู้สาวเสื้อ ไปพอกันไหมเนาะ
ถ้าสุมือคือบ่สะปะนี่เอามือนี่คือเป็นหยังก็ต้องสะเอา
ถือกล่องให้นะถ่ายรูป
จักนั่นล่ะมันมา
โทรศัพท์มันเจ้าตัวหานังขอถ่ายคลิปตัว
อันนี้ข่อยถ่ายคลิปแม่จ้า
สิถ่ายรูปผมมีโทรศัพท์แหม
เอาสิถ่ายรูปกับศิลปินก็ต้องเอาโทรศัพท์เจ้าของมาถ่ายดิว่าแม่นเอาโทรศัพท์ศิลปินถ่าย
ใส่ คือว่าถ่าย เจ้าเอาโทรศัพท์ข่อยถ่ายแล้วข่อยสิไปลงหม่องใดวะเนี่ย
เอา อันนี้ข่อยแย่งไฟให้ซื้อตัวจ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกฉันว่าอะไรรู้ไหม
อะไร ว่า
ว่าศิวดล
อ๋อถ่ายรูปกับวาสิวดล
ไม่เขาเรียกบอกว่าตังเหรอ
อ๋อเตตังเจ้าวาสิวดลบ่
เออ
เอาเขาแต่งหน้ามาหน้ามันคล้ายๆกันเนาะ
ปัง
หน้าเหมือนกับ
หัวหน้าวัดอยู่ไสเนาะหัวหน้าวัด
หัวหน้าวัดอยู่ทางพุ่นจ้าอยู่ทางพุ่น
หัวหน้าวัดอยู่ทางไหนเนาะ
อันนี้
โอ้ยเนาะ <laughs>
จอดรถตรงไหนพี่เปา
อะไรนะ
จอดรถไปตรงไหนอ่ะ
จอดไว้ข้างนี้
ใช่ไหม
ไป ไปเอากุญแจกับอีจังมา พากันไปอาบน้ำใส่บ่นี่ อาบน้ำใส่นี่
หลาประท่านหูเลยละหาหมูก็ไม่เห็น
บ่
โอ้ยกระเทยหนีจากเบิดที่ไปผู้เดียว
ช่วยนะช่วยเหมาน้ำให้น้องด้วย
อันค่าห้องน้ำเบิดมาเป็นร้อยค่ะ
ฮะ
ผู้สนับสนุนบอก
ค่าห้องน้ำเบิดเป็นร้อย
ตับกับไว้น้ำข่าว
เครื่องเราเท่าไหร่10 บาทบ่
แต่ตับเป็นกับตุ๊ก
ช่วยฝากช่วยฟาร์มม่วนนะฮะเหมาน้ำให้น้องด้วย
น่าจะคืองามแท้ อันนี้ช่องพี่เอพลอยชมพูป่ะค่ะ มันเป็นดาราท่านหนึ่งเอาพลอยชมพู
พี่เอพลอยชมพูเขาเปลี่ยนซื้อให้แล้ว ป้าคือมีแต่ดารา
มันเข้ากันอยู่บ่ เอ๋พอชมพู
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์
อันนี้ FC มารับประทานอาหารหลังห้าน เขามากินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ มากินข้าวปุ้น
ใส่อ่ะ
มากินขนมจีนหลังเวทีไง
แล้วเหรอ
โอ้ยจะเป็นเปิดเพลงเสียงดัง อันนี้
เอาคือว่าของหน้าปีด
รถบัสนะครับเราจะจอดเรียงรายกันหลังเวทีประมาณนี้นะครับเวทีก็จะมี
คือว่าของหน้าปีดแล้ว
เป็น 1,200แล้วเด้อสิบอกให้เด้อ
2 เวที
ว่าหนาล่าตีถามเนี่ย
อีอย่าง 1,200เอา
โง่มาไหนว่าหนาล่าถามเนี่ย
บอ มึงเพิ่นได้ผู้เดียวแน่อันนี้ก็4,000แล้วเด้อสู้คลิป คลิปละ500ประมาณ80คลิปก็คูณไปก็ 4,000 ฮะ
เดี๋ยว อย่าเฝ้า คลิปละ500เป็นเพียงเดียวฉันก็เป็น1,200มันคือเป็นเศษไม่ใช่จังไหนเอา
ลดให้แหม
อ๋อรถไห้
เออลดให้
รถไถโอ
อุ้ย้แถ
ลดให้
ยมีจรรยาบรรณเนาะ
ค่ะนอกกูศูนย์ สิว่าโง่กับว่าบวกเลขว่าถือกนอกกูศูนย์
สั่งว่าอยากอายเนาะหมู่บ่ได้ก็เจ้าของได้ผู้เดียว
เออ โง่มาได้มาไล่นี่แม่ได้ผู้เดียวนี่แม่จังยังไม่อยากอายแท้
แม่นซัว อย่างนั้นดึงอย่างมัน
เพิ่นได้แน่นะ
คือว่าหนาลาเถอะอีหยังเนี่ย
ได้มันไปอย่างเอา
สัญญาเพิ่นได้แน่นะ
อันนี้จะให้ซะเตะ ให้ซะ
เอาไปทำไม
เอาเขาจะเอาของ
ศูนย์ไหนพระเอกให้
ศูนย์กูกับศูนย์ด้วยกัน เว้าน้องหัวมวนเด้อพี่น้องเฮาตอนหลังเลิก เสร็จแล้วรถข่อยอยู่ไสล่ะ ไปทำไม
ไอ้นี่คนไอ้พยัคฆ์กระพุ่มใส่เนี่ย
หมู่เจ้า กินหลายๆนะเด้อ
อยู่พยัคฆ์ครับ
เอามากินนั้นเบิดเด้อใคร
พี่คนอยู่ใส่ครับ
ใคร
พี่
คนสารคาม
ผมคนร้อยเอ็ดครับ
อำเภอเมือง
อยู่อำเภอพยัคฆ์
พยัคฆ์มันไกลโพดมันอยู่เขตชายแดน
บ่เป็นแต่เป็นเหรียญพยัคฆ์อย่างเดียวไฮโล พยัคฆ์ ผมอยู่ร้อยเอ็ดไหม
โอ้ย5 บาท
อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอเมือง
สาวน้อยมีคนเลี้ยงช้างอันนี้คนเลี้ยงกล้วยเนี่ย
ใส่
เนี่ยคนเลี้ยงกล้วย
ข่อยกับคนเลี้ยงงัวนี่ข่อย เอออย่าว่าเด้อเลี้ยงงัวก็เลี้ยงควายนี่รวยเด้
ย่างแซ่บเลยผมนี่
อีหลี
ถุงย่างดี
ผู้ใดนี่ว่าข่อยเป็นคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ข่อยภูมิใจว่าการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นอาชีพสุจริตแล้วก็รายได้ดี
อันนี้ไม่ไทยยังไงครับ
อันไหนครับ
ไปเบิ่งใน YouTube เลยป่ะนี่
อันไหนครับ
นี่แล้วเจ้าไทย
ข่อยก็ไปลง YouTube ข่อยตัว
ซื้อยังครับ
อั่งเปาลำเพลิน Official ข่อยเบิ่งนะ
เดี๋ยวไปกดติดตาม
เดี๋ยวอีกประมาณจะบ่เกินชั่วโมงดอกก็อัพแล้ว
ยังกว่าซื้อยังกว่าซื้อยังกว่า
อั่งเปาลำเพลิน Official
อั่งเปา
อั่งเปาลำเพลิน
ใจอั่งเปามาเลยวันนี้
บ่รู้จักก็ต้องไปคลิกเบิ่งเด้อ อะไร
เจ้าเก๋ๆก่อน
ล่าสุดพี่น้องเบิ่งรถหรูราคาเกือบ2 ล้านข่อย
รถบัสแน่
แง่
ฉันบ่ได้ไปนั่งรถบัสไง
นี่เบิ่งแง่
หน่อยฝากยังใหม่ตัวป้า
มันมีอหยังจังถามเนี่ยภาษาหนักเงินซื้อมันลำบากปานนั้นบ่
เงือดหลาย เบิ่งแม่คนนะ
หนักเงินนี่แม่หนักเงินดอกเดียวนี่แม่มันลำบากปานนั้นบ่
ใส่อีกอันเมื่อกี้นี่เอาอันสัตว์สงวนไปไว้ใส่
ถ้าสงวนเอาเขาคอกแล้ว
โอ้ย ผู้ใหญ่ให้ใส่เบิ่งกันนะ มีมันนี่
ฉันอยู่ผู้เดียวฉันสะดวกสบาย โยโยโย
โอ้ยตาต่ำเอ้ย ตังนั่งได้ไหมตรงนี้เบียดกันนะ
อะไร
นี่ไง
มันทิ้งแล้วยาย
เอาปิดท้ายหรือยังอะไรทิ้งอะไร น้ำแข็งเหรอ เอาก็ไปเอาปลาหน่อยไง ไปขอกับป้าหน่อยสิ แต่ว่า
ต่างไปนั่งข้างคุณเลย
นั่งทางพูดจังไหนมันขึ้นจังไหนให้ถามก่อนนั่น เจ้าก็ได้เนาะ
ข้างคุณเดี๋ยวฉัน
ให้ฉันนั่ง
เอาขามาเอาขาลงก่อน
ตรงเอาตรงพักขาน่ะทำไมไม่เอาไว้ตรงนั้นล่ะยาย ลังแหมลังน่ะเออ ยับเบาะไปอีกตัง โอ้ยจัดเจยับเบาะไปอีกแม่ตังเบาะหน้าน่ะเบาะหน้าให้อีจังน่ะยับไปอีก เออ นั่นแหละยับไปอีก เออน่ะพอ ถ้าคนหนูถ้ามันเคียงก็เอามา พับดีๆเออนั่นแหละเอาเอออันนี้ไว้ตรงกลาง
เอาไว้ตรงขา ฉันเอาไปขาด้วยกัน
ปื๊ดพี่น้องสันต์มันรถอ่อนรถแอนอรดีกับสิบยัดจังสิล่ะ
ไปสตาร์ทยิงยาง
จ้างขึ้นรถ แล้วไป โอเคพี่น้องวันนี้เราสิเดินทางแล้วเด้ ขัดขลักขัดของแนวได้โย พี่น้องรถข่อย สตาร์ทกัน ตั้งเธอสิไปนอนใส่ก่อน
ไปนอนบ้านนา
ฮะ
นัดกระลานไว้
เอาเธอไม่ออน
ไม่ชิว
ยามาบุรี
บอกน้าก่อน
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ